ยากแล่นหน้าแล่นหลังธุรกิจหลายเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับของเสี่ยจวน เข้าเทิงบนเทิงล่างเป็นตะสะออน <laughs> เลขคำนวณผม2กับ1นะครับมาเต็มๆแล้วก็ทะเบียนรถคันของเสี่ยจวนครับเพิ่นก็ตามอีกเพิ่นเลยได้บนได้ล่างครับก็ดีใจเนาะครับที่ FC สายบุญเนาะครับก็FC เสี่ยจวนครับก็ได้ตามเสี่ยจวนเพิ่นเนาะครับงวดนี้ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC ครับที่เสี่ยเพิ่นมาหอมาว่าเห็นยิ้มดอกยิ้มไปธุระคือกันนะครับ แตงโมโทรนำว่าเสี่ยเพิ่นจะมาทำคลิปก็ญาติบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ FC นะครับแอดยิมก็ฟ้าวแล่นมาครับก็มาสวัสดีสวัสดีเสี่ยจวนนำกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีอ้ายสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
FC ทุก
ครับ
ะ
ท่านเด้อก็คือฮอด
ครับผม ขึ้นฮอด
คือฮอดคือเก่า
ครับผม
เนี่ยว่าได้มาหลายงวดแล้ว
ครับผม
ก็บ่อยากบอกอยากบ่ถือ
ครับ
ค่ะ
เรียกเขาพรรษาน่ะ เขาพรรษาถืองวดเดียว
ครับ <laughs> ครับผม
แล้วบ่อยากบอกเพราะว่า ไปอยู่เยอรมัน
โอ้ครับ
พอดีไปรับลูกสาวพอดีลูกสาวจบมา พอดี
โจจบ
จบด็อกเตอร์แล้วครับเป็นด็อกเตอร์
จบโอ้จากเยอรมันบ่ครับ
ครับอยู่มหาลัยพอดำ
โอ้ครับผม
พอดีจบได้ไปรับลูกสาวบ้างเมื่อนั้นก็ อ้าวสิบ่มีเลขซื้อก็ได้ซื้อเลขลูกสาว 37นะครับที่
ครับผม โอ
ค่ะ
มันออก 37ครับ626นี่แหละ
้ ครับผม
ละได้ถือเท่เดียว
อืม
ถึงได้37เพราะสาวเกิดลูกพอดี
ครับผม
อะไรได้37ตัวเดียวก็บ่ได้ฝันตัวนั้น
ครับ
ที่วัดวังนึงหั่นน่ะ
ครับผม
ขับรถไป นกตกลงมาใส่รถผม
ครับผม
คันรถเบนซ์เนาะ
คันเบนซ์บ่ครับ
ครับ เลขทะเบียนมัน121
อืม โอ้ ครับ
ได้ว่า มันบอกเลขบ่แล้วได้ซื้อไว้ได้ถือตัวนึงนะครับ
อื ม
คันนึงก็ไปยางหัวอีกว่านี่คันรถแว่นน่ะ
<laughs> ครับผม
ทะเบียน538ตัวนั้น
โอ
อะไรได้ถือบนล่าง
้
นั่นล่ะได้แด้
ครับ คันฟอร์ดคันใหม่นี่บ่ครับ
ครับ
อืม
เราได้แด้แล้วอันนี้ คือมั่นใจว่าสิออกแล้วจังมาบอกอีกดิ
ครับผม
ค่ะ
งวดนี้ฝันหรือว่าจังไดครับเสี่ยจวน
ฝัน
ฝัน อืม
อันมันหลายมือฝันเนาะเดี๋ยวผมเอามือแรกนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
ผมฝันมือแรก เพิ่นว่าเลขออกแล้วว่าซั่นแต่ว่ามันสิบ่ออกดอกผม
ครับผม
ถามว่าออกแล้วมันสิบ่ออกแต่ผมบอกความฝันให้ FC เพิ่นฟังเนาะ
ครับผม
ผมฝันว่า เลขออก33ล่างว่าซั่นื
อ ม
บนออก35ว่าซั่นเอ้ามันคือมีแต่3แท้ว่าซั่นผมว่า
ครับผม
แล้วมันขึ้นต่องวด คือมันออกเลขอะไรไหมยิ้ม
ครับผม
จะได้ 33 กับ 35
โอ้แต่ต่องวดบ่ครับ
แม้ตอนจะต้องงวดบัดนี้เรียกว่าฝันใหม่อีกเด้บ่ะ
ครับผม
ว่างาน 3 มื้อขึ้นหลังน่ะ
ครับ
ฝันว่าไปเอี้ยงไปพ้อบักส้มเขียวหวานเพิ่นหลุดลงรถเพิ่น
ครับผม
หน่วยหนึ่ง ผมว่าจะไปคืนให้เพิ่น แต่เพิ่นรถเพิ่นแล่นไวไว
ครับ
แต่มันมีเบอร์อยู่บักส้มเขียวหวานเพิ่นเขียนไว้
โอ้
เบอร์สีขาวๆแม่เขาเขียนไว้
ครับผม โอ้ เบอร์ราคามันน่ะนะ
เบอร์ราคา เบอร์ใหญ่เบอร์น้อยก็บ่จัก มันเขียนไว้ 4 กับ 2
4 กับ 2
เออ มันเบอร์ 4 กับเบอร์ 2 อะไรไม่ใช่
ครับ เบอร์ 4 กับเบอร์ 2
เออ มันเป็นจังได๋ คือเป็นจังซั่นเลขครับ
ครับ ฝัน อันนี้ฝันแต่ต่องวดบ่ครับเนี่ย
บ่ ฝันต่องวดคือ 33 กับนี่
ครับผม
33 กับ 35 ที่นี่น่ะ มาฝันเห็นบักส้มเขียวหวานมันหลุดรถเพิ่นลงมา
ครับผม
จังซี่นะ
ครับ
มันเหี่ยบ้านเฮาว่ามันเหี่ยลงรถ
มันเหี่ยลงรถแล้วครับ
ผมเลยเอาไปเอา ไปเอาไปคืนเพิ่นเพิ่นรถเพิ่นไปก่อน
ครับ
บ่จอดเลย
ครับ
เดี๋ยวอยู่ในเบอร์ส้มเขียวหวานมันมีก็เขียนไว้เบอร์ บ่เห็นเลข 4 กับเลข 2 บ่เห็นตรงเรียงกันจังซี่แหมครับ
ครับ ครับผม
มันเอา 4 แล้วก็ 2 ไปทางใต้นี่แหม
เออ
และเอฟซีสิซื้อจังได๋บาด
ครับ เอฟซีเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อ 42 เพิ่นฝันดีครับ ว่าซั่นว่า
เด้อ อ้าว มันบ่สิตัวเดียวกัน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นความฝันเด้ของผมน่ะ
ครับ
ที่ผมบ่บอก ผมย้านพี่น้องเพิ่นเบิดเงิน ผมย้านเพิ่นบ่ถืก ถ้าบอกผมอยากให้เพิ่นถืกโลดจังซี่นะ
เอฟซีว่า เนี่ยมันแม่นเลขสิออก 4224 ล่างบ่ ว่าซั่นว่า
แต่ว่าคือเป็นจังซั่น มันตกรถเพิ่นเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นความฝันแล้ว มันเป็นอันเบอร์ 4 กับ 2
ครับผม
มันอยากจะว่าใส่คืออยากส้มเขียวหวานใส่โลด มันกลมเนาะ
ครับ
เอา 0402 งามบ่
0402 ติครับ
เออ
เออ อ่ะ เสี่ยจวนว่าเอาส้มเขียวหวานใส่เนาะครับ
เออ มันเป็น
0402
เนาะ คือบ่
ก็คืออยู่แล้วครับ
นั่นมันเป็นความฝันเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขผมมันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้จัก
ครับ
แต่ว่าผมมั่นใจว่าจะมีล่ะครับ มันเห็นเป็นชัดเจนใน 4 กับ 2
4 กับ 2 นี่
เออ เพราะว่าผมฝันว่าเลขออกแล้ว 33 กับ 35 เนี่ย คือสิบ่ออกดอก
เพราะว่าเคยฝันมาแล้ว
เคยฝันมาแล้ว มันบ่เคยถึงแต่ว่าออกแล้วจังซี่นะ
ครับผม แต่ว่ามาฝันมื้อรุ่นนี่คือฝันว่าบักส้มเขียวหวานนี่
เออ หล่นลงรถเพิ่น
ครับ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ครับ
อัน 33 กับ 35 คือสิบ่ออก คือจะเอามาใส่ตัวนี้ซะ
เอามาใส่ตัว
เออ เอา 3 มาใส่ 4 ก็ได้
ครับ
3 มาใส่ 2 ก็ได้ ดีบ่
โอ้ 3432 สิบ่
เออ 04 02 34 32
เออ ครับ
54 52 ไปให้หกตัวเราไป
ครับ
ค่ะ
เนาะ
34
32
32 ครับผม แล้วก็ตัวใดก็
54 52
54 52 เนาะครับ
สมมติว่ามันศูนย์นี่เราเอาเนาะเออมันกลมเอา
ครับ
0 04 กับ 02 ซะ
04 02
เออ บ่หลายตัวนะ เรียกเอาเนาะ
ครับ เรียกเอาครับ
ให้เพิ่นเรียกเอาซะ
ครับ
แล้วผมว่าจะแม่นอยู่ ว่าจะแม่นอยู่ครับ
24 นี่เอาบ่ครับนี่ 24
เอาไว้นำหน่อยเนาะ
เอาไว้นำ
ห้ามกันแปด สุดกัน
กันแปดครับ <laughs> เป็นตัวกันแปด
เออ กัน เอากันไว้เนี่ย
ครับ
เออ ห้ามมันลวงเนาะ
บัดนี้ถ้าแม่นคำนวณนี่เสี่ยเอิ้นได้ คันแม่นเลข เพิ่นสิเอาไปวิ่งนี่ เพิ่นสิเอา เสี่ยจวนสิจัดให้เพิ่นตัวใดครับ
มั่นใจนะ
ครับผม
คือตัวมั่นใจในนี่เด้อ ผมมั่นใจ 2 ครับ
2
เออ
ครับ
ผมว่าจะวิ่ง 2 ลองเบิ่งของผมเฉพาะส่วนตัวผมนะครับ
ครับ
ผมจะวิ่ง 2
เสี่ยจวนมัก 2 เลยครับเด้อ
4 ก็บ่มักเท่าใดดอก
ครับ
เออ ก็เอากันไว้แน่หน่อยๆ ก็พอ
ครับ 2 2 นะครับเนาะ
เออ ว่าจะเป็น 2 เอาวิ่ง 2 โลด
ครับ โอ้ย วิ่งให้ตัวเดียวเลยครับ
เอาโคโลโลด
โคโลเลย
<laughs> หามันถืกเนาะแต่ว่ามันว่าล่ะ
ครับ อันใดมันก็บ่แน่นอนเนาะครับ
บ่แน่นอนดอก เลขผู้ใดก็ได้
ครับ
บ่มีไผบอกถืกตลอด แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บ่มีไผบอกถืกตลอดนะครับ บ่มีผิดตลอดนะครับ
เพราะว่างวดมื้อนึงมันก็มาคัก
มันมาแล้ว ของผมถืกแล้ว เริ่มถืกแล้ว ผมเรียกว่าน่ะ
<laughs>
มาว่าผมถืกบนล่าง
ครับผม บนล่าง ครับ
แล้ววันนี้ผมได้บนล่างเนาะ
ครับผม
เลขรถผม 121
ครับ
ผมซื้อ 121 112 นั่นเสีย มันไปออก 221 เหยียบได้สามตัว
<laughs> ครับ ก็ได้สามตัวเนาะ
เหยียบไปถึงสามตัวครับ
ครับ งวดนี้มั่นใจหลายบ่เสี่ยจวน งวดนี้ครับ
ก็ว่ามั่นใจคือกันล่ะครับ
มั่นใจคือกันเนาะครับเนาะ
มั่นใจคักอยู่
ครับ
เออ ว่ามันสิเป็นท้าย 4 กับท้าย 2 มันรูดเอาโลดได้โลดล่ะ ผู้อันนั้น
โอ้
ผู้มีเงินหลายน่ะ
ครับ ท้าย 4 ท้าย 2
เออ มันเรียงกันมาจังซี่ 4 กับ 2 แม่น 4 แล้วก็ 2 จังซี่
โอ้ มันอยู่ไอ้ตัวนี้
มันตรงกันไปจังซี่แหม
อยู่ตรงกันเลย
เออ มันเป็นจังซี่นะ
ครับผม
นั่นล่ะ ไอ้เอฟซี
ครับ
ที่อยากมาบอกเลย ให้เอฟซีเพิ่นได้เลยครับ
4 ก็เป็นตัวกันไว้เนาะครับเนาะ
เออ กันไว้หน่อยๆ ก็พอ กันแต่ทุน
ครับผม
เพราะว่ามันกำลังเข้า
ครับ
เลขผมช่วงเข้าพรรษาสิบ่ใคร่เข้าดอก ยิ้ม
ครับผม
ก็คือกับของปู่ล่ะบ่ใคร่เข้าเนาะ
ครับ
ถามว่าจะว่าเข้าบ่เข้าช่วงออกพรรษาแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ
ครับผม
คือสิแม่นแล้วล่ะบัดนี้
<laughs> ครับ
เพราะว่า ให้ FC ถือใส่ปีใหม่ซะ
ครับผม
ให้เพิ่นมีเงินซะ
ถือว่าของขวัญปีใหม่ดีครับเสี่ย
ให้เป็นของขวัญปีใหม่
ครับผม
ที่ผมมาผมบ่ใครมาผมอยากบอกว่าถือ
ครับ
ถ้าไว้เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองเบิ่งครับ
ครับผม
ถ้าท่านมักตัวใดท่านก็เอาใส่ของผมน่ะ
ครับ
ผมว่าบ่พลาดล่ะนั่นน่ะ
ครับ
มั่นใจเพราะเรื่องพวกนี้มันออกสัญจรมันบ่ยิ้มเนาะ
ครับผมสัญจรครับ
สัญจรอยู่เชียงใหม่มันว่า
ทางเชียงใหม่ครับภาคเหนือครับผม
เออพอดีละพอดี บุญปู่เฮามื้อไหนก็
วันที่9ครับผม
พอดีถือตัวนี้ก็มาทำบุญก็ได้เนาะ
ครับผม
มาทำบุญวันที่9นี่นำกันเนาะกองยาวบ่
ถือ ครับกับวันนี้ ก็มีกลองยาวครับเมื่อคืนมีหมอลำครับ
ถือก็คือมีหมอลำอีก
ครับเฉลิมพลกับอาจารย์สมจิตครับผม
โอ้เพิ่นสิมา
ครับผมตอนกลางคืนมีหมอลำ
เออ
ครับเสี่ยก็ต้องมาเบิ่งเด้
ก็มาเบิ่งล่ะ <laughs> มาเบิ่งคือสิขึ้นไปร้องเพลง
ครับ ครับครับเสี่ย
แข่งกับเพื่อนบุญบ่ นี่ไปวอนๆเทิงหาดคือเพิ่นบุญ
เสี่ย ครับผม
<laughs>
ครับ
เพื่อหาเพิ่นมาเนาะก็อาจจะวันกลางวันนี่มันมื้อบ่
กลางเว้นกันนี่ก็มีกลองยาวล่ะก็เบิด
เริ่มจักโมง
ก็เริ่มแต่โมงหนึ่งโมงเช้าไปแล้วครับ
เนาะ
เพราะว่ามีใส่บาตรตักบาตรพร้อม
เออ FC เพิ่นอยากมาก็บอกเพิ่นมาได้บ่
ก็มาได้ครับมาได้ครับ
มาเด้อ FC เด้อเพราะว่าถึงเลขแล้วก็มาโลด
ครับผมได้โชคแล้วก็มาครับผม
มา ถ้าคนอยากมาเห็นอยากถ่ายรูปกับผมก็มาโลด
ครับฟรีครับถ่ายรูปกับเสี่ยจวนครับ
บ่เอาเงินเลยหรอก <laughs> ให้ FC นะ
ครับผม
มาแล้วเด้อ
ครับผม
ลองซื้อลองเบิ่ง
ให้ค่ารถค่าน้ำมันให้ค่าบุญแล้ว
แม่น คิดว่า เข้าแล้ว
ครับผม
มาวันนี้ผมถือบนล่างวันนี้ผมต้องถือบนล่างอีกละ
ครับ ครับผม
แล้วขึ้นมั่นใจว่าวันนี้จะไปบอก FC เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็รอหาซักก๋วยเตี๋ยวหรอบ่
สั่งก็แล้วแต่เสี่ยครับ
ถ้าซื้อได้ก็ซักก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ
คันซื้อได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเลยบ่ครับ
เออ
จัดเลยครับ
<laughs> อายุขอนแก่นก็ว่าสิไปทาเอาแล้วได้บ่ว่าซั่นอ๋อ เรียกน้องมาแล้วสิไปทาเอาเลยว่าซั่น
เสี่ยจวนเสี่ยจวนบอกก็ฟันให้ฟังแต่จะไปทาวเลย
สิซื้อแล้วไปทาเอาไว้เฮ็ดปานนั้นท้อหั่นดอก เอ้ยไปหาทาดอกอย่างบ้าบ้านเจ้าของไปก่อนเด้อดอก
ครับ
สิไปซื้อแล้วสิไปทาเอาโลดว่า อย่าเอาปานนั้นท้อแต่ว่าคือว่ามันสิมีอยู่อัน FC เด้อ
ครับ
ขึ้นไว้นั่นก็มีเลขวิ่งไว้บ่เสียหายครับ อยากให้ FC ถือ
ครับผม
เนี่ยยากปานใดก็มาเนี่ยอยากบ่ายสองแล้วเนาะบ่ายสองแล้วเนาะ
ครับบ่ายสองครับผม
บ่รู้ผมบ่มีเวลาจักเม็ดมื้อนี้หมดมื้อแล้วก็ไปงานร่วมงานเพิ่นต่างๆมันเชิญไปนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยขอเวลามาใส่ให้ FC จักหน่อย
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนนะครับ ที่เพิ่นยากปานใดเพิ่นก็มาเพิ่นไปงาน
อืม
พิธาปลุกเสกวันนี้นะครับเนาะ
เออ
ครับของวัดบ้านดอนผู้
เออ
ครับที่ลงที่ FC มาเที่ยวด้วยหลายๆละ
ครับ
ครับเสี่ยจวนเพิ่นไปเป็นเกียรติในงานแล้วเพิ่นก็มาทำคลิปให้
ไอ้เกี่ยวงานไปอันนั้นไปเสิร์ฟน้ำให้เพิ่น
โอ้ เสริมน้ำ
เพิ่นประธานเสริมน้ำ
ครับผม <laughs> ถือว่าบุญหลายแหละครับเพราะว่าครับ
<laughs> เออเพิ่น หลวงปู่เพิ่นมาเพิ่นพระเกจิดังๆเพิ่นมาหลายคน
ครับผม
นั่นแหละวันที่เก่าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพอครับผมอยู่นี่เนาะ
ครับผม
เอา FC เอาซะแล้วเนาะ
ครับผม
ให้พรบ่เหรอ
แล้วถ้าเสี่ยจวนครับให้เลยครับ
ให้พรเพิ่นเนาะเอายกมือครับ
ครับผม
อายุวัณโณสุขังพลังให้ FC ร่ำรวยทุกหน้าทุกตาด้วยครับเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยใช้ปี68ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขียน <laughs> โอเคครับ
ครับครับ
ที่ของน้องไอ้นะครับทึ่งของแตงโมและก็ของแอดยิมครับมื้อนี้ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC นะครับที่มีครับเสี่ยจวนครับเพิ่นมาแบ่งปันแนวทางนะครับแนวทาง ครับงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2567เสี่ยเพิ่นก็ ยากปานใดเพิ่นก็มาเนาะครับขอบจากแบ่งปันแนวทางครับให้ FC ครับถึงคิดฮอด FC พร้อมนะครับเพราะว่า เพิ่นก็ยากได้กับลูกสาวเพิ่นเนาะครับลูกสาวเพิ่นครับ เรียนจบเนาะครับ ครับทางเยอรมันเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ครับแล่นหน้าแล่นหลังเนาะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับแล้วก็ <coughs> มื้อนี้นะครับเพิ่นก็มาหอรอบนึงแต่ว่าแอดยิมบ่อยู่แอดยิมไปธุระนะครับ แตงโมก็เลยโทรนำว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิมาให้แนวทาง
ไปเบื้องหลังบ้านก็ได้คิ้ว
ให้ FC นะครับเนาะให้ FC ครับยิมกับเฝ้ามาเพื่อจะนำแนวทางของเสี่ยจวนให้ FC ทุกผู้ทุกคนครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเสี่ยจวนครับบอกว่าหาซื้อได้นะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยงวดนี้ก็ได้ ผู้ลางคนเอาเสี่ยจวนปล่อยไปให้แล้วไปนั่งคันได้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วสินั่งถาวได้ว่าซั่นว่าครับนี่ก็คือความเสียส่วนบุคคลนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้แนวทางนะครับทั้งแอดเอ็มก็เป็นแนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับของเสี่ยจวนงวดวันที่1ตุลาคมนะครับเนาะ1ตุลาคม ครับ ครับ1ธันวาคมครับ1ธันวาคมครับเสี่ยจวนเน้น เน้นวิ่งหรือว่าวิ่งให้เนาะครับเนาะครับวิ่งให้ก็คือ2เนาะครับมา2งวดนี้ ครับผู้ใดติด2คือสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยว่าซั่นว่างวดนี้ผู้ใด วิ่ง2ครับก็คือสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยครับผมแล้วก็วิ่ง4นี่คือเป็นตัวกันนะครับเด้อ4นี่ตัวกันครับผม2นี่เป็นตัวเน้นครับผมกับพิจารณาดีๆครับเสี่ยจวนจับคู่ให้ครับมี3 4 3 2 5 4 5 2นะครับแล้วก็0 4แล้วก็0 2ครับผู้ใดโทรมาแล้วก็เสี่ยจวนเพิ่นฝันเนาะครับเพิ่นฝันว่า ครับเสี่ยจวนฝันว่าฝันขึ้นแรกฝันว่าเพิ่นตีเป็น33มาละแต่ว่าเพิ่นว่าฝันว่าเลขออกแล้วแต่ว่าระหว่างมันบ่ออกเนาะครับเนาะครับฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออก33แล้วก็3หยังนี่ละยิ้มก็จำบ่ได้ครับติดตามในคลิปได้ครับเด้อแล้วก็ เลาะมื้อเสี่ยจวนสิมาคือเมื่อวานเนี่ยนะครับเพิ่นก็ฝัน ครับเพิ่นฝันว่ารถคันหนึ่งแก่บักสมมาแก่บักสมเขียวหวาน ครับลูกทอมปั้นนี่แหละครับโลนลงพื้นนะครับก็มีราคา ตัวเลขอยู่หน่วยบักสมพร้อมเลข2อยู่บน เลข4อยู่ข้างล่างนะครับมันจะเป็นขีดเลข4อยู่ข้างล่างคล้ายๆเฮ็ดเลี่ยงกันแบบเลขไอ้ธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ2อยู่ข้างบน4อยู่ข้างล่างครับเสี่ยจวนคือว่าเป็น24บ่ยิ้มว่าซั่นว่าเสี่ยจวนเลยตีเป็นครับบักสมเขียวหวานเป็น00กลมๆว่าซั่น เสี่ยจวนก็ได้ตีใส่นะครับ04 02แม่แตงโม ครับ04นะครับเนาะ04กับ02ครับแล้วก็ นี่ครับเลขบักสมเขียวหวานนะครับเด้อความฝันก็คือตี04กับ02ครับผม แล้วก็ อันนี้ตีเป็นตัวกันในพร้อมแล้วก็วัดเน้นพร้อมนะฮะ34 32 54 52ครับผม ครับนี่ครับของเสี่ยจวน1 2 3 4 5 6มี6คู่ ครับคันผู้ใดบ่มักตัวใดก็ตัดออกท่านเสี่ยจวนว่า ระวังตัวตัดมันออกดิ <laughs> ครับงวดที่ผ่านมานะครับเสี่ยจวนก็มาเต็มๆนี่แตงโมครับเข้าบนเข้าล่างเนาะครับแต่ว่า
ค่ะ
เลขคำนวณของเรา ครับ มาทั้งคู่เลย2กับ1นะครับแล้วก็เพิ่นได้โชคบนล่างเมื่อกี้เสี่ยจวนแล้วก็งวดนี้ครับเพิ่นว่าผู้ใดบ่ถิ่ม2คันซื้อได้ลอตเตอรี่ได้ บ่ถิ่ม2ว่าซั่นสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยว่าซั่นว่า ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะครับก็บ่แม่นฟันธง แล้วก็บ่แม่นนั่นนะเนาะครับแล้วก็เป็นแค่ แนวทางเด้อครับเด้อ รอกินก๋วยเตี๋ยวได้เลยว่าซั่นครับให้โชคๆมันๆแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
พอไป
ครับแตงโมก็บ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะครับเนาะให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆด้วยตัวเลขของ เสี่ยจวนครับคำนวณได้2เนาะครับ เน้นเลยว่าซั่นว่า ผู้ใดติด2บ่ตายเนาะครับเนาะ ครับผมแล้วก็34 32 54 52มักคักก็คือ04กับ02ว่าซั่นเสี่ยจวนครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมจะขอจบคลิปเสี่ยจวนลงเพื่อนคำนี้ก็ขอ FC ทุกๆท่านนะครับมื้ออื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ครับมีช็อตเด็ด ครับปู่ สิสอนคติธรรมลูกหลานใส่1 ธันวาคมนะครับเนาะฟังดีๆพิจารณาคักๆมื้ออื่นเด้อครับเด้อครับ ลูกหลานสิได้ฟัง FC สิได้ฟังเสียงปู่ตานะครับเนาะครับผมสุขๆมันๆลำๆด้วยๆกันเบิดทุกผู้ทุกคนสอนคติธรรม แต่ว่าปู่ชีพขาวครับสีมาเนี่ยบ่ก็รอแค่นึงเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมหรือว่าจะมีแต่ปู่ตาเนาะครับก็มื้ออื่นรุ่นกันครับแต่ว่าปู่ตานี่มาแท้แน่นอนครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโม กราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉบับที่เดียว